2 เทคนิคออกกำลังกายยังไงให้ผอมเร็วที่สุดนะคะ 1. ออกกำลังกายตอนท้องว่างค่ะ ท้องว่างที่ครูไนท์แนะนำนะคะ จะเป็นตอนเช้าค่ะ หลังจากตื่นนอน ดื่มน้ำสักแก้วนะคะ ออกกำลังกายตามเวลาที่คุณพอจะมีเลยนะคะ 5 นาทีก็ได้ 10 นาทีก็ได้ 15 20 หรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วแต่คนเลยนะคะ บางคนบอกว่าอ๋อฉันไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะ ก็ขอแค่ 5 นาทีเองก็ได้นะคะ ยังไงทุกคนมีเวลาแน่นอนค่ะ แค่ 5 นาทีเองนะคะ ออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ค่ะ การทำ body weight หรือว่าออกกำลังกายเต้นตาม YouTube บริหารต่างๆ บริหารหน้าท้อง ขา แขน ได้หมดเลยนะคะ การออกกำลังกายตอนท้องว่างนะคะ จะทำให้ร่างกายนะคะ ดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้ทันทีนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นได้ไหมคะ ตอนเย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ มันอาจจะช้ากว่าตอนเช้าหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ บางทีเราอาจจะมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดอยู่นะคะ พอเราออกกำลังกายร่างกายมันจะดึงน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ ออกมาใช้ก่อน หลังจากนั้นพอมันหมดค่อยไปดึงไขมันเก่าออกมาใช้ค่ะ คือมันก็ได้เหมือนกันยังดีกว่าที่เราไม่ออกกำลังกายเลยจริงไหมคะ ข้อ 2 ควรออกกำลังกายเวทผสม cardio นะคะ weight training ผสม cardio อย่างแรกคุณต้อง weight training หรือ bodyweight ใช้พละกำลังคุณให้หมดนะคะ ให้จนรู้สึกว่าร่างกายของเราเริ่มไม่มีแรงแล้วนะคะ คือออกกำลังกายให้หนักให้หมดนะคะ และจากนั้นนะคะให้ไป cardio แบบช้าๆค่ะ เช่นการเดินหรือจ็อกกิ้งแบบเบาๆนะคะ การ cardio หลังการ weight training ที่หนักๆแล้วนะคะ ร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ทันที ร่างกายจะดึงไขมันเก่ามาใช้ได้ทันทีนะคะ เพราะว่าเมื่อเรา weight training นะคะ ร่างกายดึงพลังงานที่อยู่ในกระแสเลือด ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อทุกอย่างมาใช้ไปหมดแล้วนะคะ พอเราไป cardio เบาๆ ร่างกายก็จะดึงไขมันมาใช้ได้ง่ายเลยล่ะค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย